Muay Thai, everybody knows.
ครับสวัสดีครับผมดังจักรพันธ์เทียนแก้วครับชื่อในวงการมวยไทยชื่อว่าจักรดาวเทพเกษมหรือว่าจักรดาววิษณุกลการนะครับ ก็ประวัติประวัติของผมเองเก็บประวัติก็เคยได้แชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ นึกถึงมวยไทยใช่ไหมฮะนึกถึงมวยไทยผมนึกถึงความความเป็นไทย และความเป็นศิลปะของคนไทยครับ ครับนักมวยในอุดมคติของผมใช่ไหมฮะผมว่าต้องมีความมีระเบียบวินัยและความขยันมุ่งมั่นและอดทนครับ ได้ความ เป็นระเบียบวินัยแล้วก็ได้สุขภาพของเราก็ได้ด้วยครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับผมจักรดาววิษณุกลการก็ฝากผลงานตอนนี้ก็เป็นครูสอนมวยอยู่ที่ยิมกำปั้นมวยไทยที่โคราชครับผม
ศิลปะของไทยที่ยิ่งใหญ่และงดงาม กับเสน่ห์ที่มีมากมายอยู่ในนั้นในมวยไทย